กราบสวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกับ ช่อง ล ต ต ชาแนล เช่นเดิมเช่นเคยกับบ่าวเหลิมเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวเหลิมก็มีเมนูมานำเสนออีกแล้วครับ พี่น้อง นั่นก็คือเมนู ป่นเห็ดฟาง หรือว่าป่นเห็ดเฟียง พี่น้อง มาครับพี่ๆอยู่ต่างประเทศ นอกประเทศในประเทศทุกคู่ทุกคนครับมา มากินป่นเห็ดเฟียงนำบ่าวเหลิมพี่น้อง มื้อนี้ผักแกล้มเฮาก็อลังการซะเหลือเกิน มีบักเขือ บักเขือ บักเขือแล้วผักสลัด แล้วก็ ต้นหอม แล้วก็หอม ไอ้ผักชีใบเลื่อยข้างล่างนี่ เนี่ย มีแต่มีแหละผักแกล้มมื้อนี้ อลังการปานนะเพิ่นว่า เบิ่ง เอ้า มาบ่ต้องเว้าหลายพี่น้องเดี๋ยวสิลองชิมให้เบิ่ง อันนี้เฮ็ดเองครับพี่น้องเฮ็ดเอง จวดเองเลย อันนี้บ่าวเหลิม ต้มเอาเด้อครับ ต้มเอาแล้วก็เอามาตำ แต่ว่า ปิ้งนะ ก็แซ่บกว่าเด้พี่น้อง ปิ้งเอา มันแล้วแต่สถานที่ครับ สถานสถานที่บ่าวเหลิมบ่ค่อยสะดวกปานใด บ่าวเหลิมก็เลยต้มเอาครับผม ปิ้งเอานี่แซ่บกว่าหอมพี่น้อง ปิ้งแหมๆเอามาตำพี่น้อง บ่ต้องเว้าถึงครับ ขาดบ่ได้เลยก็คือข้าวเหนียวเฮานี่ล่ะพี่น้อง เอาแทงไปที่นี่ว่าซั่น มาครับ จวดเลย อืม จวดเลยจวดเลย เดี๋ยว แกกล้องเขาดีๆซะก่อน บ่าวเหลิมขออนุญาต ใส่ซ้อนเด้อพี่น้อง ขออนุญาตใส่ซ้อน แล้วสิลองชิมมันก่อน คันใส่นี่มันมันมันคันปิ้งมันสิ มันเนื้อมันสิหยาบๆจังหน่อย พอที่คุยได้อยู่แต่ว่าอันนี้มันมึน มันมึนพี่น้องมันมึน อื้อหือ แซ่บกว่านี้ก็ลาบงัวนั่นแหละพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ป่นใส่ปลานำก็ได้เด้นี่พี่น้อง เห็ดเฟียงนี่พี่น้อง มาไปที่นี่รสชาติก็ หอมเห็ดเฟียง นัวน้ำปลาแดกน้ำปลาร้าเฮา คักขนาด บ่ต้องเอาหลายไป อืม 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 พี่น้อง อืม ตำด้วยบักพริก บักพริกเนี่ยก่อนหน่วยมันนั่นนะพี่น้องเผ็ดๆเลย อืม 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 กับผักสลัดก็เข้ากันดี อืม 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 พี่น้อง อืมแง่แตกแง่แตกนะพี่น้องแซ่บ แซ่บไปดีป่นเห็ดเฟียง อืม อืม อืมใส่บักพริกกันบักพริกกะเหรี่ยงดิพี่น้อง เผ็ดเผ็ดแม่ รู้เรื่องเลยพี่น้องเอ้ย อืม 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 ชาติเนาะพี่น้องแซ่บ เห็ดเฟียงมาดิปุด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 ดีพี่น้อง ยำไปไว้ที่ใดกับปุดปัดปุดปัดปุดปัด อืม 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 ซีดสัตว์ สะใจครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย อืม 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 พ่อแม่พี่น้อง เห็ดเฟียงนี่กันมันปิ้งเอานี่ กระเสียบเพื่อนครับ เบิ่งไง อืม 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 พ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้ ป่นเห็ดเฟียง หรือว่าป่นเห็ดฟาง แซ่บหลายพี่น้องมื้อนี้ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด สุดยอดเลยซีดจัด พี่น้อง กาเช่นเดิมเช่นเคยครับบ่าวเหลิมก็สิขอลาไปก่อนครับพี่น้อง แต่ว่าก่อนเราจากกันก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเหลิมครับผม ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมครับและขอบคุณคนที่กำลังที่สิเข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิม ถ้าเกิดว่าคลิปนี้บ่าวเหลิมกินบ่สุภาพเว้าบ่ม่วนหรือว่ากินบ่เบิดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องครับผม เฮามารับชมกันว่าคลิปหน้า บ่าวเหลิมสิมีหยังมานำเสนอ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับและสวัสดีครับผม